สวัสดีครับ BTC ในเช้าวันนี้นะครับนะก็หากดู time frame day นะครับ ตอนนี้ก็ยัง sideway อยู่ใน channel ของ Bull Flag นะครับนะทุกคน โอเค พอดีหายไปนานนะครับนะเนื่องจากเป็นโควิดนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยหายดีนะจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยที่ผมบอกไว้นะครับว่าเป็นจุดที่อาจจะต้องออกก่อนนะ บอกไว้ในกลุ่มนะครับนะเพราะตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิด price action ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป็น แนวเส้น EMA 100 และก็เป็นแนวเส้น trend line แนวรับตรงนี้พอดีนะครับเนาะ ก็มีโอกาสที่จะลงมา test แล้วก็ อาจจะ rebound ขึ้นไปสุดท้ายมา test ที่โซนแถว 25,800 นะครับ ตรงนี้นะ 25,764 นะตรงเนี้ยลงมาปุ๊บเด้งขึ้นไป สุดท้ายก็กลับเป็น รี แล้วก็กลับขึ้นไป test บนเส้น EMA 50 ตรงนี้นะครับเนาะ ก็ตอนนี้ลุ้นอยู่ให้ผ่านขึ้นไปได้แล้วกันนะ ตอนนี้หาก day ยืนอยู่เหนือเส้น EMA 50 ตรงเนี้ย ถ้ายืนได้ก็มีโอกาสไปต่อนะครับ สุดแล้วก็จะไป test ข้างบนนี้เนาะ เป็นแนวเดิมนะ เป็นแนว trend line ตรงนี้ดีกว่าเนาะ ก็จะอยู่ที่ 29,300 นะ ยืนเหนือ 29,500 ได้ก็ไปต่อนะครับนะ ก็เป็นแนวต้านที่ ติด 2 รอบนะตรง 29,500เนี่ยคือตรงนี้นะ ก็ถ้าหากไป test แล้วก็ยืนเหนือ 29,500 ได้ ก็มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ ในส่วนของ BTC หากดูใน 4 ชั่วโมงตอนนี้ เกิด doji ตรงนี้แล้วเห็นไหม ไม่แน่ใจว่าจะผ่านได้หรือเปล่า แต่ถ้า 1 ชั่วโมงเราจะเห็นได้ว่าไม่มีแรงนะ มีกลับตัวเรียบร้อยตรงนี้เกิด divergence นะ ราคาก็เลยร่วงลงมานะครับนะ นี่ MACD ก็ตัดลงนะครับนะ volume ไม่ค่อยมีนะครับนะ ก็มีโอกาสตอนนี้อาจจะขึ้นมา test แล้วก็มีโอกาสที่จะลงไปต่อนะครับเนาะ ในส่วน BTC แต่ถ้าดูใน day ก็ยังมีแรงซื้อตรงนี้ให้พอลุ้นอยู่นะครับนะ ให้อีกวันหนึ่งเนาะให้ลุ้นอีกแท่งหนึ่งแต่ถ้าอีกวันหนึ่งเกิดเป็นแดงก็เตรียมลงต่อแล้วกันนะครับ ในส่วน BTC เนาะ แต่ว่า volume day กำลังมาสูงนะ แต่ยังไม่ได้รุนแรงนะครับนะ ต้องให้เกิด volume ประมาณนี้ก่อนนะครับเนาะถึงจะสามารถทะลุขึ้นไปได้นะครับ ในส่วน BTC ก็ประมาณนี้นะฮะนะ โอเค แล้วก็มาดูที่ Ether Ether ก็คล้ายๆกันนะครับ ขึ้นมา retest แนวเส้น 50 เหมือนกันเนาะ ก็ไหลเป็น channel ลงไปเหมือน BTC นะครับนี่ ตึงตึงตึงหากไม่ผ่านก็ลงต่อได้นะครับ ในส่วน Ethereum นะ หากมาดู1ชั่วโมงก็เช่นกันนะครับ นี่ชัดเจนนะครับนะ ขึ้นมา test แล้วไม่ยอมให้ไปต่อนะครับนะ ตอนนี้แนวโน้มนะ หากหลุดนี่น่าจะเป็นจุด น่าสนใจในจุด short นะครับนะ โซน1,800กับ10แล้วกันนะ1,812 1,810เนี่ยนะ ถ้าหลุดมีโอกาส short ลงมา แล้วก็ลงมา test แนวที่1,790ก็ค่อยดูอีกทีนะครับเนาะ ถ้าหลุดต่อก็ปล่อยไหลต่อนะครับนะ ในส่วนของ Ethereum นะครับเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็จะนี้ปล่อย sideway ต่อไปแล้วกันนะ ส่วน week ตอนนี้ยังไม่หลุดแนว50นะ ตรงนี้ยังรู้รับอยู่นะ แต่ถ้า week นี้ ปิดตกต่ำกว่าแนว50ก็ไหลต่อครับ ไหลมาอยู่ที่แนว1,700แล้วกันเป็นแนวรับสุดท้ายนะ เผื่อไส้ไว้หน่อยอยู่ที่1,650นะครับนะ เผื่อมันไส้แย่ลงมาแล้วก็ปิดเป็น hammer นะครับนะสองแนวรับนี้แล้วกันนะครับในส่วน Ethereum นะ1,700และ1,650นะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะโอเคเดี๋ยวมาดู DXY ต่อนะนี่ไง DXY ตามที่ผมว่าจริงๆนะครับนะเพราะว่าตรงเนี้ยมัน sideway หนาแน่นมากแนวโน้มที่มันจะไม่หลุดสูง แล้วก็มีโอกาส rebound มา test เส้นนี้ก็ตอนนี้ลงมา test ละแล้วก็ตอนนี้กำลังขึ้นมาพักตัวนะครับนะ ในส่วนของ DXY ก็แนวโน้มน่าจะพักตัวแล้วก็ไปต่อนะครับ ในส่วน DXY ตอนนี้ แนวโน้มลงมาพักตัวแล้วก็ไปต่อนะครับตอนนี้ลงมารับที่เส้น50นะครับนะมีโอกาสที่จะไปต่อ โอเคนะครับก็ตอนนี้ ยังไม่ได้หลุดลงมานะเพราะว่ามันขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆไหลลงนะครับเนาะ ถ้าขึ้นมาแล้วก็ลงเลยเนี่ยมันจะ เป็นการ fake out อะไรอย่างนี้นะครับเนาะแต่อันนี้คือขึ้นแล้วก็ค่อยๆไหลลงนะเป็นการค่อยๆดินเทขายแล้วก็พักตัวทำราคาใหม่ทำฐานใหม่มีโอกาสที่จะพุ่งต่อไปนะครับก็ระวังหากพุ่งต่อ BTC ของเราอาจจะร่วงต่อก็ได้นะครับต้องรอมันหลุดแนว นี้เลยแล้วกันนะครับเป็นแนวเส้น retest ของมัน ก็คือเป็นแนวต้านเดิมของมันนะ ถ้าหลุดกลับลงมาเนี่ยโอกาสสูงที่มันจะไหลลงต่อนะครับในส่วนของ DXY นะเส้นชมพูนี้นะฮะเนาะก็ต้องรอลุ้นสักนิดหนึ่งให้มันหลุดลงมาแล้วก็ไม่สามารถยืนได้แล้วก็ไหลต่อนะครับนะก็ต้องรอลุ้นตรงนี้ในส่วน DXY นะครับเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าร่างกายยังไม่สมบูรณ์เนาะ ก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ กลุ่มอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะแล้วก็ตอนนี้เป็น partner กับทาง Bybit แล้วก็ Bitget จะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียม 30% จาก Bybit แล้วก็ 40% จากทาง Bitget นะครับเนาะยังไงก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ